ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล โอเย่ วันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Spy Family ซีซั่นสามฉายจบไปพักนึงแล้วแหละผมเพิ่งได้มารีวิวกันหลังจากช่วงปีใหม่กันไปไม่ต้องกล่าวอะไรเยอะนะ เพราะว่าเป็นซีซั่นสามเนี่ยคนก็รู้แล้วว่าเนื้อเรื่อง เป็นยังไง แต่มาพูดถึงว่าความรู้สึกระหว่างดูจะเป็นยังไงเพราะว่าแผนการมาเดิมสนิทกับดาเมียนรอยฟอร์เจอร์ยอฟอร์เจอร์อ่าทำภารกิจกันต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าซีซั่นสามเนี่ยด้วยความที่มันเว้นช่วง เกือบสองปีเนี่ย เกือบจะสองปีเต็ม หลังจากมี The Movie Code White ไปเป็น Code White สนุกมากนะ The Movie ด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องเราอ่ะมันมันขาดความสดใหม่ไปแล้วช่วงซีซั่นแรกปะนั้นมันจะสดใหม่เนี่ยเวลาดูมันรู้สึกว่าตื่นเต้นทุกอย่างเลยแต่พอมาซีซั่นสามด้วยความที่เนื้อเรื่องอ่ะมันเดินช้าว่าจะได้สเปลล่าไปอะดวนยิ่งปอนซีซั่นสองนี่ไม่ได้สะดวนเลยมันรู้สึกว่ามีความยืดเยื้อของตัวบทอ่ะคือมันก็ดูสนุกแหละดูบันเทิงดูความขำฮาฮามีดราม่าสอดแทรกเข้ามาคือมันก็สนุกแหละแค่ว่ามันแบบ นะด้วยความที่มาซีซั่นสามเนี่ยมันก็เลยแบบว่าดูแบบมีความยืดเยื้อในตัวบทระหว่างทาง คือมันจะมีช่วงที่ปอเรื่อยเปื่อยกับปอสนุกตามสไตล์อ่ะ คือเรื่องนี้มันจะอารมณ์เหมือนดูโคนันที่แบบมีการแบบปอมายาวๆอ่ะไปแค่ว่าสปายยังไม่ขนาดนั้นแต่ก็เริ่มมี ซึ่งบทที่ผมชอบสุดในซีซั่นนี้นะก็เป็นช่วงที่แบบใหญ่ๆเลยก็คือย่านอดีตของลอยอาจีผมอยากให้มันเล่าอดีตของลอยมากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันดูมีความน่าสนใจแล้วก็มีมีความซีเรียสเข้ามาเอาจีนเอาไปทำเป็น The Movie เลยก็ยังได้นะแบบ Spy Family Code Twilight สนธยาแล้วก็ช่วงคณะละครศาสตร์สีแดงที่เป็นกลุ่มต่อต้านอ่ะปานั้นคือตอนที่สุดที่สุดในซีซั่นสามแล้วช่วงนั้นเป็นตอนยาวมันจะมีสถานการณ์พอของความกดดันแล้วก็มีความประหลาดของอาเนียที่อ่านใจได้ความสนุกนั้นมีปามก็คือการที่คือคือการที่อยากรู้ว่าพวกอาเนียจะเอาตัวรอดยังไงมันใช้กลยุทธ์ไหวพริบอะไรก็ว่าไปมันสุดนะช่วงนี้ชอบแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน drop ลงมานะผมรู้สึกว่าเป็นน้ำภาพนะคือเรื่องนี้ทำโดยสองสตูดิโอร่วมกันนะคือ Wit Studio กับ CloverWorks ไม่รู้มีใครรู้สึกมากน้อยแค่ไหนนะแต่สำหรับผมมันรู้สึกว่ามันดู drop ลงมาเพลงเปิดเพลงปิดชอบทั้งคู่เลยแต่ผมคิดว่าปาแรกอะเพลงเปิดเนี่ยอารมณ์เหมือนเพลงปิดว่าความรู้สึกผมนะเนื้อเพลงมันมันไม่เหมือนเพลงเปิดอะเหมือนเพลงปิดว่าซึ่งโดยรวมมันก็เป็นเรื่องที่สนุกเลยครับแต่แค่ว่ามันแบบพอมาไกลๆแล้วมันเริ่มมีความแบบยืดเยื้อหน่อยว่าจะได้สเปลล่าว่าจะทำภารกิจคืบหน้าซึ่งคะแนนที่ผมจะให้ซีซั่นสามนะผมให้อยู่ที่แปดคะแนนเป็นสิบซีซั่นสอง เก้าซีซั่นหนึ่ง สิบคะแนนซีซั่นหนึ่งมันได้ความสดใหม่เนี่ยมันเลยรู้สึกว่าแบบเป็นละครอาเนียอ่านใจอะไรพวกเนี้ยภารกิจปนขำๆฮาๆแล้วก็ The Movie ให้สิบงั้น The Movie โคตรไว้หน้าภาพก็สวยสุดด้วยด้วยความที่เป็นสเกล The Movie ถ้าใครดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ